คุณรอดูเลยนะครับ อีกไม่กี่วันนี้ฮะ Intel จะเปิดตัว Processor Core ใน Generation ที่ 4 แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรทำไมผมถึงรู้ก็เพราะว่าตอนนี้สื่อมวลชนเขาก็ได้ของกันมาแล้วนะครับ ผมนี่ก็วางอยู่ข้างล่างนะครับกำลังทดสอบกันอยู่เลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าข่าว Intel Gen 14นะก็มีออกมาเยอะแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าประทับใจมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็น Raptor Lake Refresh ครับ Raptor Lake คืออะไรก็คือ Gen 13 อะ Refresh ก็คือเป็น Gen 14 แปลว่าเอา Gen 13 เดิมๆ โครงสร้างสถาปัตยกรรมเดิมๆเนี่ยมา refresh เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่ CPU ตัวใหม่ที่แบบว่าใช้คำว่าใหม่ได้จริงๆครับ แต่ว่าตัวใหม่จริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของ Gen 15 นะครับ หรือว่าไอ้พวก Arrow Lake อะไรอย่างนั้นนะครับ ที่เราต้องมารอดูกันต่อไปจะมาในปี 2024 นะครับ วันนี้ผมได้ข่าวมานะครับจากยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Moore's Law is Dead นะครับ คนนี้เป็น hardware leaker นะครับ แล้วก็มีประวัติค่อนข้างตรงด้วยสินะ เขาบอกว่าไอ้ Intel Arrow Lake เนี่ย ซึ่งไม่รู้จะใช้ชื่อ Intel 75 หรือเปล่านะ อาจจะเป็นชื่อ Intel Core Ultra ใหม่ๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ผมถึงไม่อยากฟันธงว่ามันจะเป็น Intel Gen 15 100%แต่ที่รู้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีประสิทธิภาพอะไรต่างๆ ที่แรงขึ้นกว่าไอ้ตัว Gen 14 หรือว่า Raptor Lake Refresh หรือว่า Raptor Lake เฉยๆเนี่ยอีกเยอะพอสมควรเลยนะครับ ที่ผมไม่แน่ใจว่ามันแรงกว่าไอ้ Gen 14 หรือว่า Gen 13 เนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าในข่าวที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาบอกว่า ประสิทธิภาพตัวนี้จะแรงขึ้นกว่า Raptor Lake ซึ่ง Raptor Lake มี 2 ตัวใช่ไหมครับ Raptor Lake Gen 13 กับ Raptor Lake Refresh Gen 14 ก็เลยฟังไว้ก่อนแล้วกันนะ อาจจะแรงกว่า Gen 13 ก็ได้ อาจจะแรงกว่า Gen 14 ก็ได้ แต่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องมารอดูในอนาคตอีกทีนะครับ เขาบอกว่า processor ตัวใหม่ที่จะมาในช่วง very late 2024 หรือว่าช่วงปลายปี 2024 เนี่ยครับ มันก็อาจจะมีการเอาชื่อ Core Ultra 200 เข้ามาใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ในจำนวน core เนี่ยอาจจะมี 24 หรือว่า 26 core แล้วแต่เราจะนับกันนะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Lion Cove Core ทั้งหมด 8 core นะครับ อันนี้เป็น P core นะ แล้วก็ในส่วนของ E core หรือ Efficient Core เนี่ยจะเป็น Skymont Core 16 ตัวนะครับ และที่สำคัญนะครับ บน SoC die ของเขาเนี่ย มันก็จะมี Efficient Core หรือว่า Skymont Core อีก 2 ตัวด้วย ทีนี้ก็แล้วแต่จะนับนะครับ ว่าคุณจะไปนับไอ้ core ที่อยู่บน SoC die หรือเปล่า ถ้าคุณนับด้วยก็เป็นทั้งหมด 26 core แต่ว่าถ้าคุณไม่นับก็เป็นทั้งหมด 24 core นั่นเองนะครับ และด้านความแรงทางสถาปัตยกรรมล่ะอะไรที่ไม่นับจำนวน core เนี่ยเป็นยังไงนะเขาบอกมาว่าไอ้ตัวนี้จะแรงกว่า Raptor Lake นะครับ ไม่รู้ Raptor Lake ไหนนะ ประมาณ 25%ขึ้นไปนะครับ เพราะใช้คำว่า at least 25% นะครับ ก็คือดีขึ้นไม่น้อยกว่า 25%แน่นอนนะครับ ในส่วนของด้าน Single Thread นะ แต่ว่าดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน เขาบอกว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าสูงสุดที่ 40% 30%ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีทางเกิน 40%แน่นอน เพราะว่าซอสของเขาบอกมาว่ามีตั้งแต่ระหว่าง 25 จนถึง 40%นะครับ ก็น่าจะขึ้นอยู่กับ workload ในแต่ละประเภทด้วย แต่ว่านี้เป็นแบบ single core นั่นเองนะครับ ต่อมาในด้านซ็อกเก็ตหลักเป็นยังไงนะครับ ก็หลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าไอ้ Gen 12 Gen 13 Gen 14 เนี่ยมันจะเป็นซ็อกเก็ตเดียวกันนะครับ คือ LGA 1700 นะครับ แล้วก็ไอ้รุ่นต่อไปเนี่ย Arrow Lake เนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนซ็อกเก็ตแบบจริงจังสักทีนะครับ ครั้งนี้คือเป็นการเปลี่ยนแพลตฟอร์มยกใหญ่นะครับ เข้าสู่ยุคอีกยุคหนึ่งของทาง Intel เลยนะครับ อันนี้จะเป็นซ็อกเก็ต LGA 1851 นะครับ โดยที่มันก็จะต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดอีกครั้งนึงนะครับ ก็ตามสไตล์ Intel ที่หลายๆ gen ก็ 3 gen เปลี่ยนเมนบอร์ดที่อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีรุ่นอื่นตามออกมานะครับ ในเป็นชื่อรุ่นว่า Core Ultra 300 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่คาดว่า LGA 1851 เนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆประมาณ 3 ปีเหมือนกับไอตัว 12 13 14 อย่างที่เราเจอกันตอนนี้ฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่ก่อนจะไปถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปอดใจอะไรกันมากมายนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้นะครับ คุณจะได้เห็นผล test ของ Intel Gen 14 แล้วนะครับ ทีนี้ค่อยมาตัดสินใจอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ว่าคุณคิดว่า Gen 14 มันแรงขึ้นกว่า 13 แบบน่าประทับใจหรือเปล่า ถ้าไม่เลยคิดว่าไม่คุ้มกับการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยยังซื้อตัวอื่นแบบตัวเก่าไว้ก่อน หรือว่ายังไม่อยากซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รอดูไอตัวใหม่ Gen 15 หรือจะเป็น Core Ultra อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมารอดู Gen 14 กันก่อน แล้วก็ถ้าน่าสนใจก็ซื้อเลย ถ้าไม่น่าสนใจก็อาจจะรอ 15 ก็ได้เพราะ 15 เนี่ยคงเปลี่ยนใหญ่จริงแล้วฮะ